สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี สนับสนุนคนดีสังคมดีโดยโอโซนพาร์คซิตี้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดีรายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศค่ะ แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 นะคะจะอยู่ในภาวะที่หลายฝ่ายกำลังช่วยกันแก้ไขอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เรามีแนวคิดดีจากแขกรับเชิญนะคะที่จะมาฝากกันในมุมของการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับท่านพันจ่าอากาศเอกดร.ประกอบกล้าหาญที่จากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะคะแล้วท่านก็มีแนวคิดดีๆที่จะจัดตั้งกองทุนค่ะที่จะช่วยผู้ประสบภัยโควิด -19 นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะต้องขออนุญาตทราบถึงแรงจูงใจอะไรนะคะที่ทำให้ท่านจัดตั้งกองทุนค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้ผมเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ตอนเด็กๆผมจำได้ว่า คุณพ่อมีเสื้อผ้าอยู่ชุดเดียว วันไหน ท่าน จะต้องซักผ้าเนี่ย ท่านจะต้องนุ่งผ้าขาวม้าจนกว่าผ้าจะแห้ง ทำให้ผมได้เรียนรู้ ชีวิตของความ ยากลำบาก ชีวิตของคนยากคนจน ชีวิตของผู้ด้อยโอกาสเป็นยังไง ผมตั้งภาวนาอยู่เสมอว่า วันหนึ่งถ้าผมมีโอกาส ผมอยากจะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส เหล่านั้น แล้วในสถานการณ์โควิด -19 ขณะนี้ ผู้คนต่างประสบความยากลำบาก บังเอิญว่าผมมีวัตถุโบราณจีน ซึ่ง มีมูลค่าที่ล้ำค่า ก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะเอามาประมูลขายเพื่อจะจัดตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากโรคระบาด
ขออนุญาตทราบถึงที่มาที่ไปของวัตถุโบราณจีนนะคะแล้วก็ต้องขอรบกวนท่านนำชมนะคะวัตถุโบราณว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณภูริพิพัฒน์เทพหัสดินเป็นผู้ดูแล วัตถุโบราณจีน ซึ่งเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย นะครับ อันนี้มีความเป็นมายังไงครับ
ครับสวัสดีครับ ความเป็นมา กงผมคือกงแปะโป้ยเนี่ยเป็นคนจีนอพยพมาพึ่งพระบารมีของในหลวงเราเนี่ยนะฮะท่านอพยพมาเมื่อ 2436 หรือประมาณ 128 ปี ท่านบอกว่ามาทางเรือสำเภา4ลำนะฮะและเมื่อประมาณ 70 ปีท่านก็นำมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วของพวกนี้ผมเพิ่งมาทราบเมื่อ 4 ปี แล้วเอานักโบราณคดีจีนมาตรวจเช็คปรากฏว่าเป็นของยุคราชวงศ์จีนมีหลายยุคหลายสมัยครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยของพวกนี้เป็นอะไรครับ
เป็นหินหยกแร่หินสีหินหยกธรรมชาติแกะลวดลายเป็นมังกรและ หลายๆหลากหลายนะครับมีตั้งแต่ยุคราชวงศ์ชิงตั้งแต่หลักร้อยปีถึงหลักพันปีฮะหลาย 3-4 พันปีก็มีที่นักโบราณคดีจีนมาวิเคราะห์นะครับ
ครับนี่คือส่วนหนึ่งของวัตถุโบราณจีนที่ นำเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ดูแลโดย ลูกหลานสืบต่อกันมา
แล้วการประเมินราคากับการประมูลขายล่ะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ในส่วนของการประเมินราคาเนี่ยเราจะมี นักโบราณคดีจากจีนซึ่งเป็นนักโบราณคดีอันดับต้นๆที่มี certificate จากรัฐบาลจีนเข้ามาประเมินราคาให้เราส่วนหนึ่งก็ได้มีการประเมินราคาไว้บ้างแล้วอยู่ใน หนังสือ ทำเนียบของวัตถุโบราณจีนแต่ว่าเนื่องจากว่าของเรามีหลายพันชิ้นก็เลยจะต้องให้นักโบราณคดีเข้ามาทำการประเมินราคาแล้วก็ตั้งราคาเริ่มต้นในการที่จะประมูลขาย ผมตั้งใจว่า 50% ของ รายได้เนี่ยจะจัดตั้งเป็นกองทุนเพื่อช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัย จากโรคระบาดโควิด -19 ในครั้งนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รับทราบแนวคิดที่ดีนะคะในการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 จากท่านพันจ่าอากาศเอกดร.ประกอบกล้าหาญนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะยามบ้านเมืองมีภัยหรือภัยพิบัติต่างๆนะคะคนไทยไม่เคยทิ้งกันค่ะ และถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเราได้พบหรือว่ามีต้นแบบแบบอย่างที่ดีอย่างพันจ่าอากาศเอกดร.ประกอบกล้าหาญนะคะที่มีแนวคิดคิดดีทำดีอย่างโครงการดีๆวันนี้ที่นำมาฝากดิฉันเชื่อว่าเราคนไทยจะฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปได้แน่นอนค่ะคนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่พุธหน้าเวลา 13:55 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ